อ่า นี่เรามาดูผาบ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆพื้นที่สัตหีบนะครับ โอเค อยู่ใครครับเนี่ย
อยู่กับแม่แล้วก็ป้า
สวัสดีครับ
เข้าไหน
โอเคครับ
เนี่ยครับพี่
อันนี้ห้องใครเนี่ยครับแม่
ห้องตาเนี่ยตาเสีย
อ๋อขายพระได้เนาะ
ได้ได้ครับ
โอเค อันนี้ไม่มีปัญหานะ พี่ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ พี่ผมไม่เห็นหน้าได้ไหม
ไม่เห็นหน้าน้อง เห็นแค่พระ
ได้ครับ
เปิดไฟได้ไหม
ได้ครับพี่ได้
โอเคครับ อ่ะ นี่เรามาดูพระบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นพระบ้านของ นี่นะครับ มีพวกพระเล็กๆบ้างไหมครับ พระเหรียญพระอะไรอยู่ตรงไหน
มีครับพี่
พาพี่ดูหน่อย พระบูชาเดี๋ยวค่อยว่ากัน พระเล็กๆจะได้ราคากว่า พระเหรียญพระอะไรเงี้ยมีไหม
อืม
จะได้พระบูชาได้ได้ราคามากกว่าพระบูชานะ นี่นะครับ เป็นงานเฉพาะกิจนะครับ อยู่แถวบ้านลูกค้าเต็มร้านเลยสิบพระเจ้า นี่พี่ลูกค้าพี่เต็มร้านเลยนะ <laughs> พี่ให้ลูกค้าอยู่กันเองเลยอะ
ครับ ได้ได้ยินเสียงอยู่พี่
<laughs> อยู่กันเต็มร้านเลยอะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงพี่นั่งคัดก่อน แล้วครับ นี่ก็คุยกับน้องไปแล้วตีเหมาให้น้องคร่าวๆแล้วครับสี่หมื่นบาท แต่ว่าเดี๋ยวขอคัดก่อนเผื่อมันจะมีราคาเพิ่มอะไรเดี๋ยวให้น้องอีกนะครับ แต่ที่ส่วนนี้ที่ดูก็ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นพระสนามพระเขาเรียกพระเก๊เนี่ยแหละครับ แต่เป็นพระเก๊เก่าๆนะครับ เป็นพระของคุณตาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เป็นพระของคุณตานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูพระบูชาองค์ใหญ่นะ องค์นู้นองค์ข้างใน ถ้าองค์นั้นแท้ ถ้าไม่ใช่ล้อพิมพ์ก็หลักหมื่นต้นๆนะครับ แต่ถ้า เป็นของแท้เลยนี่แสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวดูต้องดูดินก่อน แต่ถ้าแท้ผมก็ ให้ราคาน้องนะครับ แต่ถ้าเป็นเก๊เลยก็ต้องราคาประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นล้อพิมพ์แท้ก้นดินแท้ก็เดี๋ยวให้ราคาน้องเพิ่มอีกนะครับผม ก็ดูคร่าวๆนะพระเยอะมากครับ นี่พระทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าส่วนมากเป็นของเล่นเพราะคุณตาชอบเช่าพระนะครับ แกไม่ได้รู้ว่าอันไหนเก๊แท้แกซื้อชอบซื้อเก็บอย่างเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวน้องฝุ่นต้องปัดใหม่นะ
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่
โอเค จ้างสาวทำความสะอาดเลย มันอันตราย เข้าใจพี่นะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
ว่าอันตราย
อันนี้ผมคอนอน
นี่ครับ น้องยืนยันนะครับ ไม่ใช่พระขโมย ตอนแรกเราคิดว่าพระขโมยตกใจ ไม่ต้องให้เห็นหน้าน้องนะโพสโอเค ผมก็ขายได้มาหมื่นกว่าบาท แต่ถ้าไม่ล้อพิมพ์ขายได้แสนกว่าบาท ผมขอดูดินอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างพี่บริสุทธิ์ใจหมด พี่ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวพี่ไปลงคลิป
ได้
ไม่ต้องห่วง เพราะว่าคือพี่ก็พูดตรงๆนะ ถ้ามันไม่ล้อพี่ก็ขาย มันก็ขายได้แสนกว่า
ได้ครับพี่ได้
โอเค ลองลองดูคลิปได้ เพราะไม่ต้องห่วง
แป๊บนึงพี่ทำไมไม่ติดวะอ๋อ ปัดตรงไหน
อันนี้บอกราคาแม่หรือยัง
ผมรอดู
ดูองค์ใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยว แช่รอดูลุ้นนะครับ
พี่ก็ลุ้นเหมือนกันน้องเอ้ย ขอให้ไม่แพ้เถอะ พี่ก็อยากให้แท้ ขออย่างเดียวให้แท้ เอาที่ออกไปแล้ว
อืม
เราต้องขอเราต้องขนเล็กๆออกก่อน
อันนี้ใส่ในนี้เลย
ไม่ต้องเอาออกไปเอาออกไปข้างนอกเลย
ไม่ใช่
อันนี้บ้านๆจริงๆนะครับดูฝุ่น ฝุ่นเยอะมากนะครับบ้านของจริงโอ้โห โอ้โห อย่างเงี้ยถ้าดินอย่างเงี้ยคือเก๊เลยนะ อ่ะครับถ้าดินอย่างเงี้ยมันน้องลองเอ่อเปิดดูว่าดินไทยอ่ะมันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวพี่เอาให้ดู มีตรงไหนบ้างวะที่เป็นดินไทย แต่ต้องเอาออกก่อนเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวล้ม มันจะแตกกันดิ
ใส่
ไหน อ่าเนี่ยดินจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้ใช่จะเป็นอย่างนี้แต่นี้ผ้าใหม่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าดินเป็นอย่างนี้สวยเลย สีดินดูสีดินเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนพระเก๊พระแท้เหมือนสมเด็จเหมือนเหรียญอะดูเนื้อดูอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะ
นี่แล้วดินยังไงนะที่ถ้าเป็นแสนอ่ะ
เป็นแสนจะจะอีกแบบนึงเดี๋ยวมันไม่มีตัวอย่างให้ดูดิเดี๋ยวพี่บอกให้
เอา ได้
โค้ชถ่ายรูปมามั่ง เดี๋ยวกูจับจากฐานนะไม่น่าแท้แล้วล่ะ นี่ไงเก๊เลย ครับอันนี้เก๊เลย อันนี้จะไว้ก็ได้นะ เก๊เลยน้อง
เอาไว้บูชาไหม
พี่เขาให้เท่าไหร่
พี่แม่ถามว่าให้เท่าไหร่
ก็คือถ้ารวมเนี่ยก็อยู่แค่สี่หมื่นครับเพราะองค์นี้เก๊แต่ถ้าเอานี้ออกเดี๋ยวพี่ลดเอาออกให้หน่อยนึง พี่เอาลดไม่เยอะหรอกเพราะว่าเก๊แบบเก๊ดูง่ายเลยครับ
ทั้งหมดผมขออีกนิดนึงได้ไหมพี่
ฮะ
ขออีกนิดนึงเป็นเป็นห้าได้ไหมผมจะไปจ่ายค่าบ้านอะ
มันจะไม่รอดเลยดิน้อง งั้นขอดูแป๊บนึงได้ไหม
ได้
พี่ยังขนไม่หมดเลยว่าไม่รู้ว่ามีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันบ้างอะ
เพราะว่าตอนนี้บ้าน
เข้าใจครับที่น้องบอกแล้วครับเข้าใจครับ
เยอะใช่ไหม อืม
ผมเคยตกสภาวะนี้มาก่อนหรือเปล่าผมไม่รู้เลย แต่ว่าผมขอเป็นพาร์ททั้งหมดแล้วกันนะเพราะว่ามัน
ได้ได้ครับพี่
มันต้องไปถัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขายดูเดี๋ยวพี่ก็ถ่ายคลิปวันศุกร์อ่ะ
ได้ได้ครับพี่
เดี๋ยวพี่ก็ไปขายแต่ที่น้องเห็นเลยพี่ไม่ได้มา นี่เลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเงินเดี๋ยวผมจัดการให้ผมขอคนพระแป๊บหนึ่ง
ได้ ได้ครับพี่ได้
เนาะเห็นนะน้อง
แต่ว่าอันนี้แม่ก็
โพสเริ่ม
อันนี้เก็บได้ใช่ไหมครับพี่
อันนี้แม่ขอไว้เนาะ
เอาเอาไปเลยอันนี้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา
เพราะว่าคุณตาแกอุตส่าห์ไปซื้อมา
ครับครับครับ เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
เนาะ เอาไว้ตรงนี้
ถ้าเป็นทองคำ